แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และลิเวอร์พูลร่วมแจมเชลซีในการกระชากดีแคนไรท์ กองกลางจอมแกร่งจากเวสต์แฮม มิดฟิลเดอร์ผู้ดีได้รับความสนใจจากแฟรงค์ลัมพาร์ดมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่โดนต้นสังกัดนักเตะตั้งค่าหัวไปสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ทำให้ไม่ได้ลงเอย เชลซีหวังจะระดมทุนจากการปล่อยนักเตะส่วนเกินอย่างมาร์คอส อลองโซ จอร์จินโญ่ และเอเมอร์สัน แต่กลับทำไม่สำเร็จ ทำให้ไม่มีงบที่จะไปสอยไรท์และเชื่อว่าพวกเขาจะผ่านทดสอบความใจแข็งของเวสต์แฮมอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะไม่ง่ายซะแล้ว เมื่อเพื่อนร่วมลีกอย่าง สองยักษ์ใหญ่เมืองแมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลในการล่าตัวดีแคนไรท์มาเสริมความแข็งแกร่ง แฟรงค์ลัมพาร์ดกุนซือของเชลซีมั่นใจว่าไคฮาเวิร์ดกองกลางของทีมจะโชว์ศักยภาพอันยอดเยี่ยมออกมาได้แน่นอน เพียงแต่ขอเวลาในการปรับตัวแค่นั้น แข้งทีมชาติเยอรมันย้ายมาร่วมทัพด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แต่ยังไม่สามารถเค้นศักยภาพสมัยอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันออกมาได้ และลัมพาร์ดก็ยืนยันว่าสตาร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยม เพียงแต่ต้องใช้เวลาในการปรับตัว ไคมีเวลาทำงานเพียง ห้า วันกับเราก่อนจะลงเล่นเกมแรก ซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับผู้เล่นลีกไหนก็ตาม อย่าว่าแต่เขาเพิ่งย้ายมาเล่นในลีกที่รวดเร็ว ลีกที่เน้นความแข็งแกร่งมากที่สุดในโลก เช่นเดียวกับไคที่เข้ามาในลักษณะนั้น คุณเห็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในบางช่วงจากเขา เขาติดเชื้อโควิด ซึ่งมันค่อนข้างร้ายแรงเลยทีเดียว พรสวรรค์ของไคไม่เป็นที่สงสัยและผมก็เห็นมันอยู่ทุกวัน ให้เวลาเขาได้ปรับตัวกับพรีเมียร์ลีก และทีมของเราคือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ผมเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างเต็มที่ และเราต้องให้เวลากับเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์โควิด โอลิวิเย ชิรูกองหน้าตัวเก่าของเชลซียืนยันว่าตอนนี้ตัวเองมีความสุขดีกับสโมสร หลังได้ลงสนามพร้อมกับทำประตูต่อเนื่อง แข้งทีมชาติฝรั่งเศสมีข่าวการย้ายทีมมาตลอด หลังตกเป็นตัวสำรองก่อนหน้านี้ แต่ช่วงหลังได้โอกาสลงเล่น พร้อมทำผลงานได้เป็นอย่างดี จนยึดตำแหน่งตัวจริงของทีม ทำไปแล้ว เก้า ประตู ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่ามีความสุขกับฟอร์มตัวเอง พร้อมตั้งเป้าหมายคว้าแชมป์ในบั้นปลาย ชัดเจนว่าผมมีความสุขอย่างมากกับตัวเลขนั้น ผมเป็นคนที่มีความสุขเมื่อได้อยู่ในสนาม เราต้องมารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีก สองสาม เดือนข้างหน้า แต่ผมแค่ต้องการรักษาประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมเอาไว้ เมื่อผมไม่ได้ลงเล่น ผมก็แค่พยายามเป็นส่วนหนึ่งของทีม มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีม และผมเชื่อว่าเรามีโอกาสดีที่จะคว้าแชมป์บางอย่างกับเชลซี ร่วมกับทีมที่ยอดเยี่ยมนี้ ผมแค่เดินหน้าทำแบบนี้ต่อไปและทำให้ดียิ่งขึ้น อลันเชียเรอร์ตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษ และสโมสรนิวคาสเซิลออกมาแนะนำติโมแวร์เนอร์หัวหอกจากเชลซีฝึกซ้อมยิงประตูให้เยอะเพื่อเพิ่มความมั่นใจ หลังไม่สามารถทำประตูได้จนหลุดจากทีมตัวจริงจากการรายงานของเมโทรสื่อชื่อดังต่างประเทศ ดาวยิงทีมชาติเยอรมันกำลังสูญเสียความมั่นใจอย่างหนักหลังไม่สามารถทำประตูให้กับเชลซี นัดล่าสุดที่เปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่า หนึ่งหนึ่ง แฟรงค์แลมพาร์ดก็ตัดสินใจดรอปแวร์เนอร์เป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้อลันเชียเรอร์ตำนานดาวยิงชาวอังกฤษและเจ้าของสถิติยิงประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกได้ออกมาแนะนำหัวหอกรุ่นน้องว่าต้องฝึกซ้อมยิงประตูให้มากกว่านี้ ความมั่นใจของเขาแค่ลดลงนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ผมอยากแนะนำให้เขาฝึกซ้อมยิงประตูแบบง่ายๆแต่ทำซ้ำๆเพื่อให้เขาคุ้นเคยกับการทำประตู ถ้าเป็นผมผมจะฝึกซ้อมยิงประตูแบบนี้เพิ่มเป็นสองเท่าผมจะหาใครสักคนเคาะบอลมาให้ผมจากมุมใดมุมหนึ่งของหลังประตู และผมจะยืนรอบริเวณ ห้าหก หลาหน้าปากประตูตัวเองและก็ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่าย แน่นอนมันดูเหมือนง่ายแต่ผมจะทำแบบนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจ ต่อมาผมจะซ้อมแบบมีผู้รักษาประตูหรือหาผู้เล่นเยาวชนสักคนมาตามประกบผม ผมจะทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆอย่างไรก็ตามแฟรงค์แลมพาร์ดนายใหญ่เชลซีก็ให้กำลังใจลูกทีมที่กำลังขาดความมั่นใจอย่างหนักว่าการฝึกซ้อมเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เขากลับมาสู่ฟอร์มที่ดีได้การฝึกซ้อมแบบยิงประตูซ้ำๆซึ่งติโมกำลังทำอยู่ตอนนี้และจากความสามารถที่เขามีผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาได้อย่างแน่นอน